สวัสดีค่ะทุกคนเรากิฟนะคะ วันนี้วันหยุดเราอีกแล้ว โดยปกติวันหยุดเราก็มักจะนั่งคิดว่าไปเที่ยวไหนดีนะ แต่ว่าอาทิตย์นี้เราก็ไม่ได้ออกไปเที่ยวไหนไกลจากซิดนีย์นะคะ เนื่องจากว่าฝนตกด้วย และก็จองร้านทำผมไว้ ก็เลยคิดว่าได้ฤกษ์ได้ชัยไปทำผมสักหน่อยดีกว่า ก่อนหน้าไปทำผมเราก็เลยแวะไปกินหมาล่าแถวเบอร์วูดนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นไชน่าทาวน์อีกที่หนึ่งนะ ร้านจีนเยอะมาก และแน่นอนว่ามาเนี่ยเราก็ต้องกินอะไรจีนๆใช่ไหมคะ ก็คือกินหมาล่านั่นเอง ร้านนี้จะเป็นหมาล่าร้านโปรดของเราเลยนะคะ ซึ่งเราสามารถเลือกอย่างที่ทุกคนเห็นตรงหน้านี้นะคะ เลือกได้เลยว่าเราจะเอาอะไรบ้างหยิบใส่กะละมังของเราไว้นะคะ และหลังจากนั้นเราก็เอาไปชั่งนะคะว่าความหนักของกะละมังเราเนี่ยเท่าไหร่แล้วเราก็ชำระตังค์แล้วเราก็เลือกเป็นแบบซุปหรือว่าเป็นแบบผัดเขาก็จะมีซอสให้เราเลือกมีประมาณ ห้าหก ซอสนะคะ ซึ่งเราก็จะกินเป็นซอสคลาสสิกปกตินะ โดยที่หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ใส่ถ้วยออกมาทำออกมาให้เราเรียบร้อยเลยนะคะ ซึ่งร้านนี้เป็นร้านที่เรารู้สึกว่ารสชาติแบบว่าถูกปากที่สุดแล้วไม่จืดไปไม่เค็มไปนะคะ โดยเวลาเราปรุงเราก็จะใส่ซอสงานี้เพิ่มนะคะ แล้วก็ใส่พริกไปนิดหน่อยแต่ใส่เยอะมากไม่ได้ค่ะ เวลากินแล้วแบบสำลักตลอดเลยถ้าใส่เผ็ดเกินไปนะคะ หน้าตาออกมาก็เป็นแบบนี้เลยค่ะ วันนี้ถือว่ากินเยอะนะ ปกติเราจะกินอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย กรัมอะไรประมาณนี้นะคะ แต่วันนี้ชั่งออกมาได้ ห้าร้อย กว่าแน่ ซึ่งแน่นอนว่ากินไม่หมด ใจยองต้องมาช่วยกินที่เหลือนะคะ เพราะว่าเยอะมาก ส่วนของใจยองก็เยอะกว่าจะ หกร้อย กว่ากรัมเลย แต่นางก็แน่นอนค่ะ ว่าไม่เหลือจ้า
So what's the best time for you? We could play your games, but I could never see me lose. And I've been checking out your moves. You will slip and slide, but I can always catch your groove, catch your groove.
หลังจากกินหม่าล่าเสร็จเราก็เลยมาลองกินชาที่เปิดใหม่แถวเบอร์วูดพอดีนะคะ เป็นร้านชาที่แปลกแล้วก็ไม่เคยเห็นที่ไหน ซึ่งมันเป็นชาที่เหมือนทำสด โดยใช้ใบชาแบบจริงๆมาทำสดแบบนี้เลยนะคะ จะไม่ได้เป็นแบบสำเร็จรูปนะคั้นออกมาแบบนี้เลย แล้วก็จะมีเป็นผสมกับกาแฟด้วย แล้วก็เลยวันนี้ลองกินเป็นผสมกับกาแฟดู
เขามีใบชาข้างหลังเยอะมากเลยที่เรียงกันอยู่ ของเราเป็นกาแฟ กาแฟผสมชาสักอย่าง ส่วนของจยองเป็นชา แต่ว่าชาอะไรก็ไม่รู้
Milk tea. Tea.
อร่อย ของเราอร่อยนะ ชิมของจยองบ้าง
Right, alright.
ก็รสชาติโอเคเลยทุกคน แพงอยู่แต่ว่าอันนี้ก็มันจะเป็นกาแฟผสมกับความเป็นชา ชามันจะมันก็จะมีความแบบ มีกลิ่นเหรอ เออ ก็อร่อยอยู่นะ แปลกดี
For me, don't I don't know anything, any ingredient in here, but I like it fresh, no additional
อืมอืม
something put in there.
ใช่เพราะที่นี่เขาใช้นมสดแหละ
โอเคหลังจากที่กินชาแล้วก็ใกล้ถึงเวลานัดร้านทำผมแล้วก็เลยนั่งรถเมล์ไปที่แคมซี่นะคะ ซึ่งเป็นร้านทำผมที่เราทำประจำประจำแบบที่ปีหนึ่งครั้งหนึ่งอะไรแบบนี้นะ <laughs> ก็มาทำไฮไลท์นะ เนื่องจากแบบงอกเยอะมาก แก่แล้วมันเป็นอย่างนี้นี่เอง นี่คนรอจะเขาตัดเสร็จนานมากแล้ว แต่ก็ต้องรอนะ
เสร็จแล้ว
ทำเสร็จออกมาแล้วค่ะ
ไฮไลท์
ทำเสร็จแล้วก็ฝนยังตกอยู่เด้อ จากนั้นก็ไปจบที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ หาของกินไปกินตอนเย็นเนาะ วันนี้ใช้เงินไปเยอะแล้ว ทำกับข้าวค่ะ คือทางออกของดินเนอร์ที่ประหยัดค่ะ
Hello Saturday ไม่ใช่ Hello Sunday bye bye ง่วงแล้ว แห้งเชียว เริ่มหนาวแล้วนะ ไปคาเฟ่กัน
กัน
กว่า
ว่า
วันอาทิตย์ก็แวะเข้ามาเดินในเมืองนะ เพราะว่าอยากจะช้อปปิ้งดูแว่นตานิดหน่อยแบบ window shopping อะนะ ก็อยากมากินคาเฟ่ด้วย ก็เลยมาที่ Stage Coffee เห็นรีวิวมาว่ากาแฟเขามีแบบหลากหลาย คอกาแฟน่าจะถูกใจนะ เห็นเขามีแบบเมล็ดพันธุ์เยอะแยะมากมาย แต่ถามเราแล้วก็กินแล้วมันก็อร่อยดี แต่คือก็ไม่ได้รู้สึกถึงความแตกต่างอะไรมาก เนื่องจากว่าถ้ากาแฟไม่เปรี้ยวก็คืออร่อยหมดสำหรับเรานะจ๊ะ
สีผม เมื่อวานที่ไปทำมาเออ หงอกขึ้นก็น่าจะกลบได้อยู่ If my white hair came out, I think it will blend with the highlight ไหม
Of course.
นี่ก็คือกาแฟที่เราสั่งนะคะ เห็นเขาบอกว่า base มันจะเป็นแบบ nutty มีความแบบทำจากแมคคาเดเมียอะไรประมาณนี้แหละ
My one is the
รสชาติมันก็
the macadamia is they said this one is more nutty.
อร่อยนะ มันนัวๆเหมือน กัน รสชาติแบบ ไม่เข้ม ไปไม่แรงไปอะไรเงี้ย
This one is more
ส่วนของเจยองก็จะเป็นแบบไปทางช็อกโกแลตเห็น
chocolate.
เขาว่านะ
It's got
ซึ่งเรากินแล้วเราของเจยองเราไม่สามารถพูดอะไรได้
caramel thing.
เพราะว่านางสั่ง oat milk แต่ว่าฉันไม่ใช่ oat milk fan ไม่ได้จริงๆ ไม่ชอบเลย ก็เลยแบบบอกไม่ถูกว่าของเจยอง รสชาติแตกต่างจากของเราหรือเปล่า เพราะว่ามันรู้สึกแตกต่างแน่นอน เนื่องจากมันเป็นคนละนมเนาะ ฉันต้องนมวัวเท่านั้นจ้ะ
Or is it any
ส่วนอาหารก็สั่งเป็น avocado toast มากับ tuna toast นะคะ ซึ่งรสชาติอร่อยดีค่ะ มันเป็นอาหารแบบคาเฟ่ฝรั่งอะไรแบบนี้นะ ก็อร่อยดีนะ อะโวคาโดมันก็จะมีตัวชีสมาด้วย แล้วเขาก็จะผสมกับตัวเขาเรียกว่า herb พวก spice เขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนแบบธัญพืช ไม่ใช่ธัญพืชสิ มันจะเป็นความแบบ มันจะมีมีมีกลิ่น มีรสอะไรอย่างเงี้ยมาด้วยนะ ซึ่งปกติถ้าเราทำกินเองที่บ้านเราก็อะโวคาโดผสมเกลืออย่างเดียวบดๆจ้ะ แล้วเขาก็มีตัวขนมปังครัวซอง มีตัวชีสเค้กอะไรแบบนี้ด้วย แต่ว่าไม่ได้กินเพราะว่ากินอันนี้เยอะไปแล้ว ก็เลยไม่ได้กินชีสเค้ก เพราะว่าถ้าจะกินมันก็ต้องกินกับกาแฟอีกแก้วอะ
ที่กันแมลงวัน ราคา How much? Let check.
นะ
สิบเจ็ดเก้าห้าจากสามสิบสี่เก้าห้าอืม
Seventeen นะ
เกิดอะไรขึ้นฝั่งนี้ก็ไม่รู้ ไม่ได้ทำนะ
และแน่นอนค่ะ เดินไปสักชั่วโมง ขนมปังมันก็ย่อยหมดแล้ว ก็มาต่อกันที่ซูชิเทรนนะ ก็เป็นซูชิสายพานค่ะ ขอกินสักสี่ห้าจานละกันเนาะ เพื่อความท้องอิ่มและจะได้กลับบ้าน จริงๆก็คืออยากกินด้วยแหละ แต่ว่าก็อยากกิน อาหารในคาเฟ่ด้วย อยากนั่งคาเฟ่ด้วย และก็อยากกินซูชิด้วย ฮิฮิก็เลยแวะกินสักสี่ห้าจานตามที่บอกนะคะ ไม่ได้กินเยอะเพราะว่าอิ่มมาก และร้านนี้เขาของไม่ค่อยเยอะ จริงๆอยากกินอีกร้านนึง แต่ว่าต้องรอคิวก็เลยเออมากินอันนี้แล้วกัน เพราะว่าก็อยากกินแค่พวกแซลมอนอะไรแบบนี้นะ โดยรวมมื้อนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบ ดอลนะคะที่กินไป ก็จะเป็นราคาไทยประมาณ หกร้อยเก้าสิบ บาท แพงอยู่นะ ก็คิดถึงบุฟเฟ่ต์เมืองไทยเหมือนกันนะ แต่ก็ทำใจจ่ายอยู่ซิดนีย์ค่าครองชีพแพง รายได้สูง ค่าครองชีพก็สูงตามด้วย ที่นี่เขาก็จะคิดเป็นจานนะคะ จานละกี่ดอลก็ว่าไปขึ้นอยู่กับตัวอาหารที่เรากินนะว่ามันเป็นตัวแพงตัวถูกอะไรแบบนี้นะ และคลิปนี้เราก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ กินเสร็จก็กลับบ้านไม่ได้ทำอะไรต่อแล้วเนาะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะ แล้วโอกาสหน้าจะมาลงชีวิตในซิดนีย์ใหม่นะคะ ซึ่งก็พยายามจะหาอะไรสนุกๆมาให้ดูนะทุกคน แต่ก็บางทีมันก็ไม่ได้ไปไหนเลยจริงๆ ชีวิตมันก็เป็นแบบนี้เนาะ บางวันก็เที่ยว บางวีคก็ อยู่อยู่กับบ้านไม่รู้จะไปไหน ก็เป็นเหมือนกันเหมือนที่ไทยเลยยิ่งวันไหนอากาศไม่ดีก็ได้แต่นอนเหงาอยู่บ้านนะ เพราะว่าเดินทางมันก็เหนื่อยถ้าอากาศมันไม่ดีอะเนาะ ไว้โอกาสหน้าเราจะพยายามออกไปข้างนอกซิดนีย์ถ่ายบรรยากาศในออสเตรเลียมาให้ดูกันอีกนะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ